สวัสดีค่ะ วันนี้กับรายการ Raise The Bar นะคะไพลินอยากจะชวนมาคุยเกี่ยวกับหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นหนังสือจากต่างประเทศนะคะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีคนแปลเป็นภาษาไทยหรือยังนะคะ แต่ว่าเป็นหนังสือที่ไพลินเองเนี่ยค่อนข้างสนใจตั้งแต่เห็นหน้าปกเลยเนาะแล้วก็ลองซื้อมาอ่านแล้วก็ชอบก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่า key หลักของหนังสือเล่มนี้มันมีอะไรบ้างนะคะ เจ้าหนังสือเล่มนี้นะคะมีชื่อว่า The Making of the Manager นะคะ ผู้เขียนชื่อคุณ julie zhuo นะคะ คือหนังสือเล่มนี้เนี่ยชื่อเรื่องก็บอกอยู่แล้วนะคะ The Making of the Manager ก็คือการมาเป็นหัวหน้าละกันใช้คำว่าเป็นหัวหน้าดีกว่านะคะ อาจจะไม่ใช่แค่ Manager อย่างเดียวเสมอไปเนาะซึ่ง สาเหตุที่ไพลินเนี่ยสนใจหนังสือเล่มนี้ก็คือหนึ่งเลยคือเราก็ทำงานอยู่ในองค์กรที่อาจจะต้องมีการทำงานกับคนนะคะ ต้องมาดูแลทีมบ้างหรือว่าอะไรบ้าง แล้วก็จากประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังต้องพัฒนาตลอดเวลา หรือว่ามันก็ยังต้องรับฟัง experience ประสบการณ์ของคนอื่น รับฟังแนวคิดของคนอื่นบ้างว่าเฮ้ยแบบสิ่งที่เราเจอมาเนี่ยค่ะ มันเหมือนกันกับคนอื่นไหม แล้วเราทำได้ดีแล้วหรือยัง หรือว่าคนอื่นเขามีมุมมองที่ดีกว่า หรือว่าแตกต่างกับเรายังไงอะนะคะ โดยเฉพาะในหนังสือเล่มนี้มันค่อนข้างสนุกตรงที่ว่าคุณจูลี่เนี่ยเขาจะเล่าประสบการณ์ตั้งแต่ที่เขาเนี่ยเริ่มได้ offer ที่จะเป็นหัวหน้าเลย แล้วเขาก็จะมีการเล่าว่าเอ้ยเขาตื่นเต้นยังไงนะคะ เขามีความรู้สึกนึกคิดยังไง เวลาที่เขาเจอสถานการณ์ต่างๆ การคุยกับลูกน้องครั้งแรก ประชุมกับลูกน้องครั้งแรกเขารู้สึกยังไงเขาทำยังไงนะคะ มันก็ทำให้เราเหมือนเห็นภาพแล้วก็เป็นหนังสือที่ค่อนข้างเล่าได้สนุกมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่สนใจอยากอ่านเนี่ยมันเหมาะกับใครนะคะ ก็อาจจะเหมาะกับคนที่อาจจะเป็น manager อยู่แล้วนะคะ หรือว่าอยากจะเติบโตเนาะตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เป็น manager แต่ว่าอยากจะลองอ่านว่าคนที่เขามีประสบการณ์เนี่ยเขาผ่านอะไรมาบ้างนะคะ ต้องเจอกับอะไรบ้างนะคะ เผื่อว่าเราจะเตรียมตัวเนาะในการแบบพัฒนาตัวเองหรือว่าอยากจะเข้าใจหัวหน้าเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะอ่านแล้วเออได้ feel แบบเห็นภาพมากขึ้นก็ก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้มาพูดกันนิดนึงว่าคนเขียนนะคะ คุณจูลี่เนี่ยเขาเป็นใครนะคะ ก็คุณจูลี่เนี่ยเป็นผู้หญิงเนาะที่ทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมที่เป็นส่วนใหญ่เป็น tech company ในซิลิคอนวัลเลย์ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งหนึ่งในบริษัทที่เขาทำเนี่ยเป็นตำแหน่งผู้บริหารแบบระดับแบบ Vice President เนาะก็จะเป็น Facebook นะคะหรือว่า Meta นั่นเองเนาะแต่ว่าไพลินไม่แน่ใจว่ามีแบบบริษัทอะไรอื่นๆมาอีกบ้างนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นคนที่ success แล้วก็เป็นต้นแบบได้เลยคนหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เราจะมานะคะสรุป สิบ ข้อนะคะ สิบ ข้อคิดจากหนังสือเล่มนี้นะคะ ว่ามีอะไรที่ตกผลึกออกมาแล้วสามารถนำเอาไปปรับใช้กันได้บ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ Your job as a manager is to get better outcomes from a group of people working together นะคะ แปลเป็นภาษาไทยก็คืองานของ manager เนี่ยคือการที่ทำให้คนที่ทำงานด้วยกันหรือว่าทีมของคุณเนี่ยสามารถทำงานออกมาได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือว่าทำงานออกมาได้ดีมากขึ้นนะคะ คนที่เป็น manager เนี่ยควรจะโฟกัสกับการที่จะทำให้ทีมเนี่ยทำงานได้ผลลัพธ์หรือว่าทำงานได้ตามเป้าหมายที่วางไว้นะคะ มากกว่าการที่ไปโฟกัสกับ task แบบว่าเล็กๆ น้อยๆ จุกจิกที่คุณต้องไปลงมือทำเอง หรือว่าการเข้า meeting มีแต่ meeting นะคะ สุดท้ายไม่มี outcome หรือว่าไม่มีผลลัพธ์เนี่ยมันก็สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อแรกเลยที่หนังสือเล่มนี้เนี่ยให้ข้อคิดนะคะ ก็คือว่าการที่เราเป็น manager แล้วเนี่ยนะคะเราต้องโฟกัสกับภาพรวม แล้วก็ประสิทธิภาพการทำงานของทีมว่าเราทำยังไงให้ทีมเนี่ยทำงานออกมาได้ดีขึ้นนะคะทำงานออกมาได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด มีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหน เราจะต้องเข้าไปช่วยแก้ไขให้คำปรึกษา แล้วก็ make sure ว่าทีมสามารถทำงานต่อไปได้แล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีออกมามากกว่าการที่จะไปโฟกัสกับการนั่งทำงาน task อะไรด้วยตัวเอง แล้วก็ติดแต่ประชุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จนทำให้อาจจะไม่ได้ผลลัพธ์นะคะ ข้อที่ สอง ค่ะ getting better outcomes from your team requires a growth mindset นะคะ การที่จะให้ทีมเนี่ยทำผลงานทำผลลัพธ์ได้ดีขึ้นเนี่ยมันต้องมี growth mindset นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย leader นะคะหรือว่า manager เนี่ยควรจะ open ในการที่จะมีการพัฒนาทีมตลอดเวลานะคะ แล้วก็มีskill ในการที่จะ encourage หรือว่าผลักดันคนในทีมเนี่ยให้เหมือนไม่หยุดที่จะพัฒนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานเรื่องของ mindset อะไรต่างๆเนี่ยให้เหมือนไม่หยุดที่จะเรียนรู้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ จริงๆ เริ่มต้นมาอย่างถ้าเป็นประสบการณ์ที่เพลินเจอมาเองเนี่ยหนึ่งเลยคนที่มี growth mindset เนี่ยบางคนเขาจะมีมาอยู่แล้ว ไม่ได้มามีตอนที่มาทำงานกับเราอย่างเงี้ยนะคะ บางคนเขาเป็นคนที่มี growth mindset มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ มันก็เป็นไปได้ที่บางคนที่อาจจะไม่ได้มี growth mindset ตั้งแต่แรก แล้วมาเจอหัวหน้าที่ค่อนข้างมี inspiration ให้เขามีแรงผลักดันให้เขา แล้วเขาก็เป็นคนที่มี growth mindset ขึ้นมา เหมือนมีความเชื่อว่าเฮ้ยจริง ๆ เขาสามารถทำเรื่องนี้ได้ ทั้งๆที่เขาอาจจะเคยกลัวเรื่องนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ Manager อาจจะต้องผลักดันนะคะ ให้ทีมมี growth mindset นั่นเอง ข้อที่ สาม ค่ะ หนังสือเล่มนี้ก็บ่งบอกไว้อย่างชัดเจนนะคะว่า ในเดือนแรก ๆ ของการเป็น Manager นั้นมันสำคัญมาก ๆ สำคัญยังไงนะคะ มันสำคัญที่ว่ามันจะเป็นช่วงที่เราเนี่ย เหมือนเป็นช่วงที่เรา set up culture หรือว่า vibe ของทีม หรือว่าสไตล์ของเราในการทำงานร่วมกับคนอื่นที่เรามาเป็นหัวหน้า ช่วงแรกๆเนี่ยมันเป็นช่วงที่เราจะต้องค่อนข้างทำการบ้านนิดนึงนะคะ ในการดีลกับคนที่เราจะต้องมาทำงานด้วยในบริบทที่เปลี่ยนไปนะคะ มันก็จะส่งผลว่าทีมของเราเนี่ยมันจะมี culture ยังไงต่อไปนะคะ จากไอ้ช่วงไม่กี่เดือนแรกเนี่ยแหละนะคะ อยู่ที่ว่าเราวางตัวยังไงนะคะ แล้วเราทำให้ทีมมี energy แบบไหน มีความรู้สึกแบบไหนนะคะ ข้อต่อมาค่ะ นอกเหนือจากเรื่องของการ build culture ในในช่วงแรกๆนะคะ ก็คือจะเป็นการ develop trust with your direct report นะคะ develop trust หมายถึงการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะ กับคนในทีมของเรานะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ ยากมากๆ แล้วอาจจะต้องใช้เวลานะคะ ส่วนตัวไพลินคิดว่ายากมากๆ เพราะว่าการที่เราจะได้ trust จากคนแต่ละคนเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกัน กับคนนี้เนี่ยในการที่เราโค้ชเขาหรือว่าทำ training ทำอะไรกับเขาเขาอาจจะ trust เราแล้ว กับบางคนเนี่ยมันต้องผ่านร้อนผ่านหนาวด้วยกันไปก่อน หรือว่ามันต้องมีการแก้ปัญหาอะไรบางอย่างร่วมกันก่อน เขาถึงจะ trust เราอะไรแบบนี้นะคะ อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะวิธีอะไรก็ตาม การจะเป็นหัวหน้าที่ดีเนี่ยนะคะ มันจะต้องได้ trust จากคนที่เราทำงานด้วยนะคะ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับ consistent หรือว่าความสม่ำเสมอของเรานะคะ แล้วก็ relationship ของเรากับคนในทีมนะคะ แล้วก็สไตล์ของเราเราปฏิบัติกับผู้อื่นยังไงนะคะ ทั้งหมดเนี่ยมันรวมออกมาเป็น trust หมดเลยนะคะ ข้อที่ ห้า นะคะ ในหนังสือเนี่ยใช้ชื่อตอนว่า amazing meetings นะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันสำคัญมาก ๆ นั่นก็คือ Manager เนี่ยควรจะสามารถสร้าง productive meetings ได้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยไพลินค่อนข้างเออเห็นด้วย แล้วก็ไม่ค่อยเห็น ถ้าเราไปดูตามแบบว่า tips leadership อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีใครพูดถึง point นี้ แต่ว่าจริงๆ เป็น point ที่ค่อนข้าง strong เลยนะคะ manager ที่ดีเนี่ยควรจะสามารถ lead นะคะประชุมต่างๆ ให้มันมีประสิทธิภาพนะคะ โดยการที่มาพร้อมกับ clear agenda นะคะ พูดถึงเรื่องอะไร มีอะไรที่ต้องคุยกันบ้างนะคะ เคลียร์สมเหตุสมผลนะคะ แล้วก็สามารถ encourage หรือว่าผลักดันให้คนที่เข้าประชุมเนี่ยเขามีส่วนร่วม มีการ participate พูดคุยกันได้อย่าง effective ไม่ใช่ว่าเออบางคนก็เงียบอยู่ก็เงียบไป บางคนอยากจะพูดอะไรไปเรื่อยก็พูด แล้วเราก็ปล่อยเขาพูดไปเรื่อย แล้วก็เกินเวลาอะไรอย่างเงี้ย โดยที่ไม่ตัดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีมันต้องดูด้วยเนาะว่าเฮ้ยตรงนี้มันเริ่มแบบออกทะเลแล้ว คนที่เป็น manager คนที่ lead meeting เนี่ยควรจะมีความสามารถในการแบบหยุด pause อะไรเหล่านั้นนะคะ เพื่อ make sure ว่าการประชุมเนี่ยมันเป็นไปอย่าง effective แล้วก็คนที่เข้าประชุมเนี่ยคุยกันได้แบบว่ามีประสิทธิภาพนะคะ เพราะว่ามันก็จะส่งผลมากับงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าการประชุมทุกการประชุมมันจะต้องมี to do list หรือว่า action ต่างๆ ที่ต้องทำต่อนะคะ เพราะฉะนั้นก็ manager เนี่ยควรที่จะต้อง manage list to do list ต่างๆนะคะ แล้วก็แบ่งแยกงานชัดเจนเพื่อให้ทีมเอาไปทำงานต่อได้ ข้อที่ หก ค่ะ เรื่องนี้ก็คือการ give feedback นะคะ Giving feedback is a crucial part of management นะคะ การให้ feedback เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งในการที่จะบริหารจัดการคนนะคะ มันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะ challenging สำหรับบางคนอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะการให้ feedback ที่ค่อนข้างเป็นในแง่ลบกับทีมนะคะ สมมุติว่าทีมเรามีอะไรที่ต้องปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีก็จะยากนิดนึงในการที่จะคุยเนาะว่าเออคุณยังทำอันนี้ได้ไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การที่ต้องมีการต่อว่าหรือว่าตำหนิคนอื่นเนี่ยมันอาจจะยากกว่าเสมอนะคะ แต่ว่ามันก็สำคัญ มากๆในการที่จะให้ทีมรับรู้แล้วก็จะได้พัฒนาปรับปรุงตัวเองนะคะ เพราะว่าถ้าเขาไม่ได้รับ feedback เลยเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ว่าเขาทำอะไรได้ดีอยู่ หรือว่าทำอะไรได้ไม่ดีอยู่ แล้วเขาก็จะไม่ได้พัฒนานะคะ เพราะฉะนั้น skill อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆ คือการให้ feedback นะคะ การให้ feedback ไม่ได้จำเป็นว่าคุณจะต้องให้แค่ในเรื่องที่ลบๆ หรือว่าเรื่องที่เขาทำได้ไม่ดี แต่การที่เขาทำอะไรได้ดีเนี่ยมันก็ควรมีการพูดถึงหรือว่าการให้ feedback ด้วยเหมือนกันนะคะ เพื่อทีมเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยเขาต้องทำอะไรต่อแล้วเขาทำอะไรได้ดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็แถมอีกนิดนึงก็คือการที่ ชื่นชมทีมบ้างนะคะ ก็ทำให้เขารู้สึกว่างานที่เขาทำเนี่ยมันมีคุณค่ามันมี value แล้วก็อยากให้เขาเนี่ยได้ appreciate แล้วก็ทำงานได้ได้ต่อไปนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ เจ็ด เป็นเรื่องของ self awareness นะคะ ก็คือคนที่เป็น manager หรือว่าคนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยควรจะรู้ตนเองตลอดเวลานะคะ รู้อะไรนะคะ รู้ว่าข้อเสียของเราคืออะไร อะไรที่เราไม่ได้เก่งไม่ได้ถนัดนะคะ หรือว่าข้อดีของเราหรือว่าจุดแข็งของเราเนี่ยมันคืออะไรนะคะ เรื่องอะไรที่เราทำได้ดีนะคะทำไมเราถึงควรจะรู้เรื่องพวกนี้นะคะ เราควรจะรู้เพราะว่าเราเนี่ยจะได้ไม่มี bias หรือว่าไม่มีอีโก้แบบผิดๆแบบประหลาดๆที่ไปมั่นใจในเรื่องบางเรื่องที่มันอาจจะไม่ถูกไม่ควรนะคะ หรือว่าเราอาจจะมี bias กับการตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ ถ้าเราไม่ไม่ได้รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยมีจุดดีตรงไหน มีจุดที่ต้องปรับปรุงตรงไหนนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยไม่ได้พัฒนา แต่ถ้าสมมติว่าเรารู้ว่าเราเนี่ยอ่อนในเรื่องนี้แล้วเราไม่ชัวร์ในเรื่องนี้เนี่ย เราก็จะพยายามหาวิธีการพัฒนามันได้ถูกต้องไหมคะ หรือว่าอาจจะไปหาวิธีที่ไปขอ feedback จากคนอื่น เพื่อเข้าใจตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่ แปด นะคะ Designing your team is a key aspect of management นะคะ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกคนที่อยากจะให้มาทำงานกับทีมเรา หรือว่างานอะไรที่เราสามารถดีไซน์ให้มันตรงกับความถนัดของทีมเราได้นะคะ ซึ่งหน้าที่ของเราเนี่ย ถ้าเรามี skill ตรงนี้ที่สามารถดีไซน์ให้ทีมสามารถทำงานที่มันตรงกับความถนัดของเขาทำในงานที่เขาทำได้ดีที่สุดได้เนี่ย มันก็จะส่งผลดีที่สุดกับทีมเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเราไปเอาคนที่ไม่ถนัดเรื่องนี้มาทำอันนี้อย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ productivity อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ ปัญหามันก็อาจจะมีเยอะขึ้นนะคะ แต่ว่า manager ที่เก่งเนี่ยเขาก็จะสามารถมองออกว่าใครควรจะทำอะไรนะคะ แล้วก็มันก็จะส่งผลกับประสิทธิภาพการทำงานรวมไปถึงบรรยากาศการทำงานที่ดีด้วยเนาะ เพราะว่าถ้าคนทำงานได้ดีเนี่ยปัญหาน้อยลงนะคะ การกระทบกระทั่งหรือว่าอะไรต่างๆ มันก็อาจจะน้อยลง แล้วก็ทำให้ vibe ของการทำงานบรรยากาศมันดีขึ้น คนที่ทำงานเหมาะในกับสิ่งที่เขาถนัดเขาก็happy อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ส่งผลถึงบรรยากาศการทำงานได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาค่ะข้อที่ เก้า นะคะ mastering the art of delegation นะคะ delegation คือการแบ่งงานนะคะ การแบ่งงานเนี่ยเป็น skill ที่สำคัญมากๆนะคะของ manager นะคะ และทุกคนเนี่ยติดกับดักนี้ก็คือกับดักของการไม่กล้าแบ่งงาน เอาทุกอย่างไว้กับตัวเองนะคะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้ไว้ใจว่าทีมจะสามารถทำงานนี้ได้หรือเปล่า ไม่ใช่ว่าไม่ไว้ใจทีมนะ แต่ว่าอาจจะคิดว่างานนี้มันยากอยู่ งานนี้ต้องอาศัยความละเอียด งานนี้ต้องอาศัยประสบการณ์เลยไม่กล้าให้คนอื่นทำซึ่ง มันมันเข้าใจได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมีงานบางประเภทที่เราเนี่ยไม่ควรเอามาทำเองนะคะ คือหรือบางประเภทเราก็ควรลองให้ทีมทำบ้างเพื่อให้ทีมได้เรียนรู้แล้วก็ improve สิ่งที่มัน challenging ขึ้นยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็น manager ที่เก่งเนี่ยควรจะรู้นะคะว่าอะไรที่เขาควร delegate อะไรที่เขาควรแบ่งออกไปให้ทีมทำนะคะ และอะไรเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยต้องเอามาทำเองจริง ๆนะคะ ข้อที่ สิบ ค่ะ ข้อนี้เนี่ยสำคัญมากในมุมของไพลินเนาะคือการ invest ใน healthy team นะคะ แล้วก็ culture ของทีม เพื่อ long term success นะคะ ก็คือการที่ให้ความสำคัญกับบรรยากาศการทำงานของทีมที่ดี แล้วก็ culture ที่ดีของทีมนะคะ เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่มีจุดตายตัวว่ามันต้องทำยังไงนะคะ แต่ถ้าทำได้เนี่ย มันจะทำให้ทีมเนี่ยทำงานมีประสิทธิภาพ อาจจะลดปัญหาในเรื่องของ turnover หรือว่าคนลาออก คน burn out อะไรต่างๆนะคะ แต่มันไม่มีจุดตายตัวในการที่จะทำนะสิ เพราะว่ามันเป็นการที่เราเนี่ยต้องสร้าง environment สร้าง culture ที่มัน positive แล้วทำให้คนเนี่ยอยากทำงาน หรือมากกว่านั้นคือการรู้สึก be a part of the team หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของทีม เป็นส่วนหนึ่งของบริษัท มีความภูมิใจ มีความ proud ที่ได้ทำสิ่งสิ่งนี้อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นการที่happy ในการที่ได้อยู่ในสังคมนี้community นี้ ในทีมนี้ ได้อยู่กับคนเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราสามารถทำเรื่องนี้ได้ดีอะค่ะ สิ่งที่เราจะได้รับกลับมาเนี่ย ก็คือในเรื่องของการทำงานที่ positive มากขึ้นจากทีมเนาะแล้วก็ผลลัพธ์ของการทำงานที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ long term นะคะ คือสิ่งนี้มันก็จะอยู่กับ culture ของทีมอะไรอย่างเงี้ย environment ของทีมไปได้เรื่อย ๆ นะคะ มันก็จะทำให้คนทำงานร่วมกันได้ดีมากขึ้น อาจจะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะคะ แล้วก็นำไปสู่การคิดสร้างสรรค์ไอเดียอะไรใหม่ ๆ ได้ด้วยนะคะ จบไปแล้วนะคะกับ สิบ ข้อ lessons นะคะ จากที่เราได้มาจากหนังสือเล่มนี้นะคะ ยังไงก็ตามเนี่ย <coughs> มันยังมีจุดน่าสนใจอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น example ตัวอย่างต่างๆ ที่ผู้เขียนเนี่ยเขาเล่านะคะ ในการเผชิญกับการทำงานหรือว่าเผชิญกับคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า trick เล็ก ๆ น้อย ๆคำพูดบางอย่างที่เขาใช้ในการทำงาน แล้วมันรู้สึกแบบอ่านแล้วแบบอุ๊ย หืมใช่ว่ะ หรือว่าแบบเฮ้ยแอบเก็บคำพูดนี้เอาไว้ใช้กับกับพูดกับคนนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆฟังข้อสรุป สิบ ข้อของเราแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยสนใจมากขึ้นนะคะ อยากจะลองอ่านดูเพิ่มเติมนะคะ ก็แนะนำนะคะกับหนังสือเล่มนี้นะคะ The Making of the Manager นะคะ ไม่หนักหัวสมองจนเกินไปนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่มาฟังสรุปหนังสือกันในวันนี้นะคะ แล้วก็ในอนาคตถ้ามีหนังสือเล่มไหนที่น่าสนใจอะไรอีกเนี่ยไพลินก็อาจจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วพบกันในวันจันทร์หน้ากับรายการ Raise The Bar ค่ะ